เอาไปคุณผู้ชมก่อนสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ SQ รายการวาไรตี้คือเรียลลิตี้ที่จะพาคุณผู้ชมไปเจาะลึกล้วงลับในแบบ Exclusive Exclusive สุดๆกับสาวสุดเซ็กซี่
ถูกต้องค่ะ ใช่แล้ววันนี้นะคะเรามากันที่ลาดพร้าว 85 วันนี้นะคะเราจะมาเยี่ยมห้องน้องแตงโมค่ะ
น้องอะไรนะ
น้องแตงโม
แตงโม
ใช่บางอย่างเขาเหมือนแตงโม
จริงเหรอ
จริง อยากรู้ว่าส่วนไหน
ก็ให้เดาว่า มันชัดเลย
ตาตุ่ม
อ๋อตา
ตาตุ่มเขาเหมือน
คนบ้าอะไรตาตุ่มเหมือนแตงโม
จริงๆถ้าไม่เชื่อ ไป
ไปดู
แต่งตัวเลยเนี่ย
มาห้องหญิงเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ต้องแต่งตัวเรียบร้อยภูมิฐาน แต่งตัวแบบภูมิฐานผูกกระต่าย
นี่สุภาพเหรอ
สุภาพแล้ว
โอ้โห
ไปสูตรหูกระต่าย
หน้าฟินหน่อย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  สวัสดีค่ะ ไม่ได้มาด้วยกันนะคะ
มาด้วยกัน
มาด้วยกันค่ะ
มาจากรายการ SQ ครับขออนุญาตเข้าห้องหน่อยนะ
ค่ะสวัสดีค่ะน้องแตงโมสองลูก ตอนนี้เราก็บุกถึงห้องน้องแตงโมแล้ว
แล้วเราก็อยู่กันบนเตียงด้วย
ใช่เราจะบอกนะคะว่าน้องเขาสมชื่อจริงนะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเขาแตงโมจริงๆ
เออเขาแตงโมจริง
น้องฮะแนะนำตัวนิดนึงค่ะน้องชื่ออะไรฮะ
ได้ค่ะ
น้องฮะหน้าน้องอะฮะอยู่แอร์แบบนี้
เอาเลยแนะนำตัวคุณผู้ชมหน่อย
สวัสดีค่ะแตงโมโชติกาอภิพัฒน์เดชากรนะคะตอนนี้ก็มีรับพริตตี้ MC แล้วก็ล่าสุดมีถ่ายซีซั่น6ค่ะ on air นี้
เรียนอยู่ที่ไหนหรือว่าจบแล้ว
เรียนอยู่ค่ะแล้วก็เรียนไปด้วยทำงานไปด้วย
โอ้เก่งอ่ะเรียนด้วยทำงานด้วยหาเงินเรียน
อุปถัมภ์ใครสักคนหรือเปล่า
ทำไมผมโดนอุปถัมภ์ทุกเทปเลยอ่ะ นิกกี้แนะนำแบบว่า อยากต้องการมีคนอุปถัมภ์ไหมผมจะดูดีกว่าไหม ต้องการอุปถัมภ์ใครไหมดูแบบเป็นผู้ชายไปเกาะเขากินมากเลย
ดูสิคะเนี่ยไส้เนี่ยไส้ค่ะ
เสื้อก็ไม่มีจะใส่
โอ้แล้วมาเปิดหัวนมผมจะมาล่ะ
คุณผู้ชมอยากรู้เรื่องน้องละนอกเรื่องเยอะละน้องรู้สึกเราดำน้ำเยอะละอ่ะ
มานี่เลยครับ
ลึกลึกเจาะลึกเจาะลึก
ช่วงแรกของเราครับ S Shape เพราะฉะนั้นเนี่ย S Shape ของเราในช่วงแรกก็จะต้องบอกถึงสัดส่วนนิดนึง
ค่ะ ถูกต้อง
ได้
สัดส่วนอะไรยังไง
สามเดี๋ยวนะคะต้องลุกต้องโชว์
สามละสามสามมาละสามสามอะไร
สาม
ขอตะแคงนิดนึงตะแคงนิดนึงนี่ขอรูป
ละสาม สาม
36
ผมนิดนึงได้ไหมคะจะได้เห็นชัด
โอ้36ครับโอ้
ตาตาตามองหน้าดิ
30 36
36
24ค่ะ
36 24
24
33
33 ค่ะ
33
ไม่ค่อยมีตุเลย
ไม่ค่อยมีตูดก็ไม่เป็นไรครับแอนเยอะๆแล้วเดี๋ยวกล้องก็ซูมช่วยได้นะฮะ
สามแง่สีงามสามแง่สีงามหุ่นดีมากเลยอ่ะ
หุ่น นี่หุ่นดีขนาดนี้เนี่ยดูแลหุ่นยังไงถึงได้แบบว่า
ใช
อย่างนี้
่
ก็ออกกำลังกายทุกวันค่ะส่วนใหญ่ก็จะชกมวย
ค่ะ
ชกมวย
ชกมวย
หุ่นที่ไปชกที่ไหนครับเนี่ย
แถวแยกเหม่งจ่าย
มีแถวแยกเมงจ่ายมีคนซ้อมหรือยัง
เออมีกระสอบทราย
เยอะค่ะเยอะ
กระสอบทรายอ่ะซ้อมเอ้ยเอ้ยเงี้ย
หรือยังกระสอบทรายไปหรือยัง เออ
มีเยอะแล้วค่ะเยอะ
มีเยอะ
แต่อยากได้ท่าบริหารที่เอาไว้แบบเหมือนอยู่บ้านก็ทำได้ทำประจำมีไหมอ่ะ
ประจำใช่ไหมคะ ปั่นจักรยานอวกาศ
จักรยานอวกาศเดี๋ยวนะจักรยานอากาศยังพอนึกออก
ปั่นเอ้ย
จักรยานอวกาศนี่มันเป็นยังไง
ถ้าตรงนี้เขาพลาดก็ไม่ต้องซ้ำก็ไม่ต้องซ้ำ
อยากรู้ไง
เป็นเม็ดเป็นเม็ด
มุก
เออเออนั่นแหละ
เม็ดอะไรล่ะ จักรยานอวกาศปั่นยังไง
เดี๋ยวถ้าเกิดว่าสมมติตอนนี้ไกด์เขาพุงใหญ่มากสอนเขาหน่อยแล้วกันว่าเขาควรจะทำท่า
ก็
ไม่
ไหน
อ๋อ
ต้องสมมุติหรอก
ทำด้วยกันเลยดีกว่าทำด้วย
พุงใหญ่
โอเคมานิกกี้เป็นกำลังใจให้
กัน
โอเค
นอนนอนนอนราบ
นอนก่อน
นอนโอ้ยผู้หญิงชวนนอนอ่ะ
เลดอาอีกเลดอาอีกแล้วมา
แล้วก็
นอน
ยกขาขึ้นนะคะ
นอนแล้วยกขาขึ้น
ยกขาขึ้นแล้วก็ปั่น
ค่ะขึ้น
แล้วก็ปั่น
ปั่นใช
หน้าด้วยหน้าฟินด้วยหน้าฟินด้วย
่
ต้องหัน
ทำหน้าฟินทำหน้าฟิน
ปั่นจักรยาน
อย่ามองนมสิโอ้มองเพดานดิเอาเหรอ
พูด เอามอง
อ๋อแล้วก็ปั่น
แล้วก็ปั่นอย่างนี้
ทำหน้าฟินทำหน้าฟิน
ค่ะ
อ่ะแล้วท่านี้ต้องทำกี่เซตคะ
ครั้งละ5 ถึง 10 นาทีค่ะแต่ส่วนใหญ่แล้วไม่ค่อยถึง
จริงเหรอ
ใช่
แล้วไม่ได้อะไรบ้างคะ
ก็จะทำให้ขาเล็กแล้วก็มีซิกแพค
ว้าวจริงเหรอ
จริงซิกแพคจะขึ้น
โอ้โห
โอ้
นิกกี้นั่งครับนิกกี้
เหรอโอเคนั่งนั่งนั่ง
อยากโชว์แต่แบบ
อ้าวโชว์โอเคโอเค
โช ว์ก็ได้
คือเราไม่เท่าไหร่หรอกตากล้องอ่ะตอนเนี้ยพอบอกอยากโชว์ปุ๊บเลือกเดาออก
รายการเรา
ไม่รู้แปลว่าโอเคหรือเปล่าเลือกเดาอ่าน
ก็น่าจะโอเคแหละ
เขาบอกละ
โอเคครับพี่โอเค
โอเคนะคะโอเค
อ๋อโอเคมาพยักหน้าแล้ว
โอเคอ่ะงั้นขอดูนิดนึงแล้วกันนะคะคืออันนี้นะคะต้องบอกก่อนไม่ได้เรทอาร์นะเราดูเพื่อเป็นวิทยาทานเพื่อให้คนเนี่ยทำท่านี้ออกกำลังกายท่านี้แล้ว
อ่ะได้ค่ะได้
แล้วจะมีแบบนี้
ใช่ใช่มา นี่
เดี๋ยวสิทำไมให้คุณผู้ชมดูแม่ผมดูอ่ะ
อ้าว
ใจเย็นเด้
อ๋อ
นี่นะคะเนี่ย
โอ้โห
นะคะ
หุยมีซิกแพคอ่อนๆ
ใช่ใช่
ใช่มันจะขึ้นแค่นี้ค่ะ
ไอ้ยังจะดมจริงแล้วเนี่ยไกด์ดมจริงทำไมอ่ะ
โอ้ เอ้า ก็เอามาให้ดมทำไมอ่ะ
บ้า ให้ดู
มันเป็นไปเองตามธรรมชาติ
เอาเหรอโอ้โอเค
มันออกมาเองจาก inner
คู่กินเก่าค่ะ
ผู้กำกับ
เปลี่ยนเป็นอันอื่นได้ไหมคะเนี่ย ถ้าจะไม่พอแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
โอ้โห
หุ่นดีมากจริงๆนะ
ใช่ใช่ใช่
คือจับไปไม่มีไขมันเลยอะ
เป็นแบบว่าซิกแพคนวลๆอ่อนๆอ้วนอะไรนะ
เออเนี่ยเกช่วงนี้กี้ก็อ้วนมากเลยอ่ะ อ้วน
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 ช่วงนี้อ้วนมากเลยต้องเน้นท่าด้วยนะ
<laughs> เล่นน่ารักน่ารักมากแล้วก็การกินนะคะหรืออะไรเออใช
เออ ต้องคุมอาหารไหม
อ๋อกินปกติอะค่ะ
่
ฮะ
ยังไงคะ
กินก็คือกินอยากกินอะไรก็คือกินแต่คือเราจะเน้นออกกำลังกายหนัก
อ๋อกินเด็กอะไรเงี้ยเหรอคะ
กินไม่ใช่
อ๋อเหรออ๋อไม่ใช่
อยากกินแล้วกินแล้วอาหารที่ชอบล่ะ
เออใช่อาหารที่ชอบ
ๆส้มตำค่ะ
ส้มตำอุ๊ย คนหน้าตาดีส่วนใหญ่จะกินส้มตำจริงๆคนหน้าตาดีส่วนใหญ่จริงๆชอบกิน
สุขภาพ กินส้มตำ ต้องปลาร้าด้วยไหม
ใช่แล้วเวลากินทำไม
ใช่
โอ้โห
ช้อนส้อมไม่ต้อง
โอ้ใช่ใช่ใช
ช้อนส้อมไม่ต้องใช้มือจกอย่างเดียว
่ มันเป็นสลัดบาร์อย่างดีเลยนะ
ใช
<laughs> ส่ลัดบาร์
สลัดบาร์อย่างดีเลยนะที่ทำให้ไม่อ้วนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เนาะแล้วก็
ชอบรสจัดๆเงี้ยใช่ไหม
มีพวกแบบอาหารเสริมอะไรไหม
อาหารเสริมก็มีบ้างค่ะพวกคอลลาเจนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ อ๋อ
อ๋อคอลลาเจนนี่เลยผิวพรรณ
ใช่ใช่
งี้ดูแลผิวพรรณไหมคะ
เออ
ปกติแล้วก็ไม่
ทาครีมไหม
ทาค่ะแล้วทาครีมปกติสปานี่ไม่เคยเข้า
สปาไหม
ก็คือแบบว่าทาครีม
เออ
ดูแลรักษาสุขภาพผิว
เราพูดจินตนาการไม่ได้ผู้ชมทางบ้านอยากเห็นตอนทาครีม
อ่ะแน่นอนเพราะว่าเราอยากรู้
เอาก็จัดครีมไม่เลย
ว่าทาครีมท่าไหน
อ่าใช่ตีลังกาหรือเปล่า
เออ เอออาจจะแบบว่าจักรยานอวกาศแล้วก็ทา
ราวด็อก มาอันนี้คือท่าจริงเลยเนาะ
ค่ะ
ทาแบบว่าเหมือนตอนอยู่บ้านเลยนะ
อ่า
เอางั้นเลยเหรอ
เออ
อ่าอ่า เอาตรงไหนก่อนเอาตรงไหนก่อน
เอาขาก่อนต้นขาต้นขา
เอาต้นขาต้นขา
ต้นขา
โอ้โอ
มันไม่มองหน้าเลยอ่ะ มันไม่มองหน้าเลยอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวฮะจะให้ผมมองอะไรล่ะฮะจะทาขาผมก็ต้องมองขา
เออ มองนี่ดีนี่อะมองเออ
อ๋อมองตาตุ่ม เฮ้ยเหมือนแตงโมจริงด้วยอ่ะเขียวเชียว
อย่าโดน
โอเคโอเค
ดูได้ห้ามโดนก็แล้ว
โอเคโอเค
เดี๋ยวไฟดูดนะดู
เดี๋ยวไฟดู
แต่ถ้าทายังไงคะคือกี้มีเทคนิคเวลากี้ทาเนี่ยกี้จะไม่ทาลงเพราะว่ารูขุมขนมันจะไม่เปิดเราต้องทาย้อนขึ้นมาอันนี้เกี่ยวปะ
ไม่เกี่ยวเกี่ยวเหรออ๋อของพี่
อันนี้เป็นเทคนิคของพี่กี้เองนะเออใช่จะทำให้ผิวเรากระชับ
อ๋อ
เอาต้องทาขึ้น
ทาขึ้นค่ะให้ทาย้อนขึ้น
อ๋อทาขึ้น
ใช่จะทำให้ผิวกระชับไม่เป็นเซลลูไลท์
อ๋อ
งั้นดูแขนบ้างได้ไหม ถ้าเอาแขนบ้างจริงๆแล้วเนี่ยคิดว่าหน้าอกน่าจะทาบ่อย
ทำไมอ่ะ
ดูชุ่มชื้น
จริงเหรอ
ดูชุ่มชื้น
โอ้ยงั้นทาหน้าอกเถอะครับผมก็อยากเห็นแล้วครับว่าตอนทาทายังไง
โอเค โอเคมา อ่ะ
เออรวบผมนิกกี้ทาให้หน่อยสิฮะตรงหน้าอกนะฮะ
จะดีเหรอคะ ทาของใครคะ
ทาอ้าว
เอาตัวเอง
ทาของแตงโมสิฮะ
มา นี่
เออเออฮะอะไรล่ะ คนกำลังฟินอยู่
ไม่รู้หรอกค่ะตอนนี้ตากล้องนะคะเลือดหมดตัวแล้ว
<laughs>
โอเคอันนี้ก็คือหลักในการดูแลผิวใช่ไหม
เออ
ใช่
แต่น้องผิวดีจริงๆนะ
ใช
คือ่นุ่มมากอ่ะเนี่ยนุ่มมากเลย
จับไม่ได้ไง
สุกจังวะเนี่ย
ไม่ใช่
นึกว่าทุเรียน
คนนะไม่ใช่ทุเรียน
นึกว่าทุเรียน
โอ้โหพูดแล้วอยากกินเลย
มันนุ่มนุ่มไง
อ๋อ
เออผิวนุ่มจริงน่านอนกอดเนาะ
โอ้โห เออแล้วปกตินอนดึกปะเป็นคนนอนดึกไหม
เออใช่ใช่ใช่
ก็ไม่ดึกอะค่ะเช้าอ๋อเหรอเล่น
นอนไม่ดึกค่ะนอนเช้า
แปลว่าชอบท่องราตรีเป็นพวกเต้นระบำไหม
เออ
นิดนึงค่ะนิดนึง
เต้นระบำ
ก็ชอบเต้น
ใช่
คิดว่าการเต้นเนี่ยมันช่วยทำให้เราหุ่นดีด้วยไหม
เออเออ
น่าจะเกี่ยว
เกี่ยวใช่ไหม
อยากได้ อยากได้ท่าที่แบบเต้นที่ เที่ยวแล้วแบบทุกคนต้องหันมามองจะเต้นท่าไหนยั่วเขาอ๋อ
อ๋อหนูก็จับทุบแล้วก็ใส่กระเป๋ากลับบ้าน
นี่มันคนยุคหินนี่
นี่
มันตีหัวลากเข้าถ้ำชัดๆโอ้ย
โอ้สุดยอดเลยอ่ะ น่าเรียนแบบมาก
น่าเลียนแบบ
โอ้น้องเถื่อนดีจังเลยอ่ะ
ตอนนี้นิกกี้
ทำไมคะ
คันไม้คันมืออ่ะ
มาทำไม
คันไม้คันมืออะไรอ่ะ
เกาให้
โอ้
ฮะ
อยากจะค้นหา
อ้าวเหรอ
อยากจะ search แล้ว
แล้วคิดว่าอยากคนคนเดียวหรือไงล่ะ
อยากค้นมาล่ะ
ยอดแล้วอ่ะ
เออถ้างั้นช่วงหน้านะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาค้นกัน
ไกด์ขอโทษด้วยนะ
ฮะ
ขอโทษด้วย
ทำไมต้องขอโทษผมอ่ะ
แม้กระทั่งแฟนเก่ายังไม่ได้เป็นเลย
เงินปากผีบัญชีห้ลอนแก้เคราะห์สะเดาะกรรมข้อหนึ่ง
โอ ขอลดละ
ห้ามฆ่าสัตว์ถ้ายุงกัดแล้วก็ตบ
เออ
ข้อสองห้ามมีชู้ถ้าเมียอยู่
พวกกินกลับเอาตะหลิวไปด้วย
ยังไม่เคยเจอผู้ชายเจ้าชู้มองมาทางขวาฮะ
ไกลเริ่มเป็นคนขึ้นมาแล้วล่ะ
ผมว่าผมเริ่มเป็นของเล่นแล้วล่ะ
อ๋อเหรอ